สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Motor ช่องที่พาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของพาหนะทางทหารที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นรถถังรถหุ้มเกราะหรือยานยนต์สงครามจากทั่วโลก วันนี้เราจะย้อนเวลากลับไปสู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เพื่อทำความรู้จักกับสุดยอดยานเกราะของกองทัพไทยในยุคนั้นหรือที่รู้จักกันในชื่อ Siamese Armored Fighting Vehicle of ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไอ ไอ รถถังไทยในช่วงปีคศศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ที่มีบทบาทสำคัญในสงครามฝรั่งเศสไทย ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างเดือนตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึงเดือนพฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก่อนจะมีการหยุดยิงโดยญี่ปุ่นเข้ามาเป็นคนกลาง ประเทศไทยในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมีความต้องการเสริมสร้างกองทัพให้เข้มแข็งมากขึ้น เพื่อปกป้องอธิปไตยและฟื้นฟูดินแดนที่สูญเสียไปในอดีต รถถังที่เป็นกำลังหลักของไทยในขณะนั้นคือวิกเกอร์ หก ตันจากประเทศอังกฤษซึ่งเป็นหนึ่งในรถถังรุ่นยอดนิยมของโลกในยุคก่อนสงคราม รถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบให้มีความคล่องตัวสูงน้ำหนักเบาเพียงประมาณ เจ็ด ตันแต่ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร และปืนกลขนาด เจ็ดจุดเก้าสอง มิลลิเมตร อีกหนึ่งกระบอกตัวรถใช้เกราะเหล็กหนาประมาณ สิบสาม มิลลิเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับป้องกันกระสุนขนาดเล็กและเศษระเบิด ทำให้เหมาะกับภารกิจลาดตระเวนและสนับสนุนทหารราบเป็นอย่างยิ่ง วิกเกอร์ หก ตันของไทยถูกนำเข้ามาใช้งานจริงในช่วงสงครามฝรั่งเศสไทยบนสมรภูมิอินโดจีนซึ่งเป็นการรบที่สั้นแต่เข้มข้นระหว่างกองทัพไทยและกองทัพฝรั่งเศสอินโดจีน รถถังรุ่นนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยมในสภาพพื้นที่เขตร้อนและภูมิประเทศที่ซับซ้อนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องยนต์ของมันให้กำลังราว เก้าสิบ แรงม้าสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าคล่องตัวมากสำหรับยุคนั้นลูกเรือภายในประกอบด้วยสามนายคือผู้บังคับการรถพลขับและพลปืนซึ่งทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาประเทศไทยยังมีการใช้ยานเกราะแบบอื่นๆที่ได้รับอิทธิพลจากญี่ปุ่นในช่วงหลังจากนั้น หนึ่งในนั้นคือ Type เจ็ดสิบหก เอส ที เอ เอ จี หรือรถต่อสู้อากาศยานแบบปืนกลคู่ซึ่งมีลักษณะคล้ายรถถังขนาดเบาแต่ถูกติดตั้งปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร สองกระบอกใช้สำหรับป้องกันการโจมตีทางอากาศของข้าศึก รถรุ่นนี้เป็นสัญลักษณ์ของยุทธศาสตร์การป้องกันที่ทันสมัยในยุคนั้น มีระบบหมุนป้อมปืนได้รอบทิศทางเพื่อยิงเครื่องบินในระดับต่ำ ตัวรถมีเกราะบางกว่ารถถังหลักแต่แลกกับความรวดเร็วในการเคลื่อนที่และการตอบสนองต่อภัยจากอากาศ เมื่อมองในภาพรวม Siamese Armored Fighting Vehicle ในยุคสงครามโลกครั้งที่สองเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การพัฒนากองทัพหุ้มเกราะไทยอย่างแท้จริง แม้ว่าจะมีจำนวนจำกัดแต่ก็เป็นการปูพื้นฐานด้านยุทธวิธี การซ่อมบำรุงและการบังคับการยานเกราะให้กับทหารไทยในยุคต่อมา รถถังอย่างวิกเกอร์ หก ตันเป็นตัวแทนขององค์การก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของกองทัพบกไทย ที่เริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของพลังการรบแบบกลไกและการใช้เทคโนโลยีจากตะวันตก ในด้านสเปคของวิกเกอร์ หก ตันตัวรถยาวประมาณ สี่จุดเก้า เมตร กว้าง สองจุดสาม เมตร และสูงราว สองจุดสอง เมตร น้ำหนักเพียง เจ็ด ตันใช้เครื่องยนต์แบบเบนซิน สี่ สูบผลิตกำลัง เก้าสิบ แรงม้าระบบขับเคลื่อนล้อโซ่ที่แข็งแรง ทนทานต่อสภาพทางที่ขรุขระปืนหลักสามารถหมุนได้รอบทิศทาง ทำให้เหมาะสำหรับต่อสู้ในพื้นที่เปิด และยังมีความสามารถในการบุกทะลวงแนวป้องกันของศัตรูได้ดี ส่วน Type เจ็ดสิบหก SPAAG นั้นเป็นยานต่อสู้อากาศยานที่ถูกออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัด ติดตั้งปืนกลอัตโนมัติคู่เพื่อยิงเครื่องบินศัตรูในระยะใกล้ ตัวรถใช้เครื่องยนต์ดีเซลและสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วกว่าวิกเกอร์ แม้จะมีเกราะบางกว่าแต่ก็มี